ถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยเราควรจะไปดู time frame ย่อยนะครับเพื่อหาว่าเกิด bullish divergence หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็น position อย่างเงี้ยการในการเข้าไปรับหุ้นที่ตกลงมาแรงเนี่ยมันมองได้ทั้งสองแบบนะครับคำว่าสองแบบก็คือคุณเป็นนักเก็งกำไรหรือว่าคุณเป็นนักพนัน
นะครับอาจารย์ปรีครับท้ายสุดอาจารย์ปิดท้ายนิดนึงหลักคิดในการเก็งกำไรหุ้นที่ลงมาเยอะๆควรมีแนวคิดอย่างไรนำไปวางแผนการลงทุนจึงจะคุ้มเสี่ยงในการเข้ามาเก็งกำไรปิดท้ายครับอาจารย์ปรีครับเชิญครับ
ครับเอ่อหุ้นที่ลงมาเยอะเนี่ยก็เอ่อเราถ้าอยากเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยครับเราควรจะดูภาพแนวรับหลักๆไว้เป็นหลักเลยยิ่งถ้าเกิดดูภาพรายสัปดาห์ได้จะยิ่งดีอย่างเช่นถ้าเกิดอย่างที่ผมพูดในรายการวันนี้ทั้งตัวชายโยนะครับหรือตัว เอ ยู อะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าใกล้ภาพแนวรับหลักในรายสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยเราควรจะไปดู time frame ย่อยนะครับเพื่อหาว่าเกิด bullish divergence หรือเปล่าถ้าเกิดเนี่ยก็มีโอกาสเกิดรอบ rebound ขึ้นไปได้นะครับแต่ต้องย้ำว่าเป็นการ rebound ในขาลงนะครับถ้า rebound ขึ้นมาก็อย่าไปหวังว่าจะ rebound แบบเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พอได้กำไรแล้วก็ต้องเลื่อน stop loss มาเป็นหลักนะครับแล้วก็พอ rebound เข้าใกล้สำคัญแนวต้านสำคัญเช่นเส้นยี่สิบวันอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าลด position ลงหรือออกไปก่อนก็ดีครับเพราะว่ายังเป็นขาลงอยู่นะครับการ rebound เนี่ยเป็นการ rebound สั้นๆในขาลงเท่านั้นนะครับผม
ครับนี่เป็นหลักนะครับในหลักการการจะเข้าไปรับหุ้นในยามที่มันลงมาเยอะๆโดยยังไม่สามารถหาเหตุผลที่ลงได้เจอเพียงแต่รู้ว่าอ๋อมันลงมันต้องมีความกังวลมันอาจจะมีข่าวร้ายก็ได้แต่เราไม่รู้หรือมันอาจจะเป็นแค่ความกังวลเฉยๆก็ได้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันอาจารย์เปรมสุขจะให้คำแนะนำยังไงดีสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงแล้วเห็นหุ้นมันย่อลงมาเยอะๆอ่ะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันต้องมีเขียวแรกแน่เลยเราก็สวมหัวใจสิงเข้าซะก่อนก่อนที่จะมีสัญญาณกลับตัวซะเลยเราก็เป็นไม้แรกได้เหมือนกันนี่ <laughs> นะครับอาจารย์มีคำแนะนำหรือมีคำเตือนอย่างไรกรณีจะเข้าไปซื้อสวนในยามที่ราคาหุ้นมันตกมาเยอะๆโดยที่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวครับอาจารย์เปรมสุขครับ
โอ้ ครับก็ก็คงถ้าถ้ามองภาพในในลักษณะอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็กลับไปย้อนคำถามเหมือนกับคำถามที่คุณยุทธนาถามนะแต่ถ้าเป็น position อย่างเงี้ยการในการเข้าไปรับหุ้นที่ตกลงมาแรงเนี่ยมันมองได้ทั้งสองแบบนะครับคำว่าสองแบบก็คือคุณเป็นนักเก็งกำไรหรือว่าคุณเป็นนักพนัน ถ้าคุณเป็นนักพนันก็คือคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดน่ะมันจะถูกไง คุณก็เลยเข้าไป bet หรือเข้าไปพนันเช่นคุณมั่นใจว่าเนี่ยราคามันลงมาลึกลงมาเยอะแล้วก็เลยเข้าไปนั่งซื้อเพื่อลุ้นการดีดตัวนั่นคือคุณพนันอยู่นะคุณไม่ได้มีแผนของคุณแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยคุณวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าเช่นเฮ้ย
ครับ ครับ
หุ้นตัวนี้เราชอบมันลงมาเช่นลงมาที่เส้น moving average ลงมาที่จุดสูงก่อนหน้านี้ลงมาแนว
อืม
Fibo หรือแนวรับอะไรก็แล้วแต่ คุณชอบตัวนี้อยู่มันลงมาถึงแนว support สำคัญที่คุณเคยคิดว่าเออถ้าลงมาแถวนี้น่าซื้อเนี่ยคุณก็ซื้อได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันลงมาถึงแนวรับละ และจุดสำคัญก็คือถ้าแนวรับแนวนั้นมาทำหน้าที่ได้ดีมันไม่ควรจะต่ำกว่าตรงนั้นลงมาลึกหรือเยอะมากงั้นถ้าเช่นซื้อที่สิบบาท ไม่ไม่มันคงไม่มีใครเป๊ะครับว่าสิบบาทแล้วซื้อได้เสร็จปั๊บมันจะเด้งเลยอ่ะถ้ามันลงมาไม่เกินสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราพอวาง control ได้ละกรอบการลงทุนในครั้งนี้ที่เราลงทุนไปถ้าผิดทางจริง downside ของเราก็คือ สามหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคามัน discount ลงมาตั้งเยอะแล้วซื้อที่แนวรับไปเพราะคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจละถึงแม้จะไม่เป็นจุดกลับตัวละแต่มันเป็นราคาที่เราจ้องอยู่ตั้งนานผิดคาดก็ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นคุณก็จะเสียแค่ตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันถูกทางอันนี้คือเราเก็งกำไรบนความคิดอย่างที่คุณว่าแหละ ตัวนี้เราชอบมั่นใจว่าพื้นฐานมันยังดีอยู่ตรงนี้มันลงมาเพราะว่าเป็นความกังวลชั่วคราวแต่แนวรับและเด้งไอ้ที่เหลือตรงนั้นก็จะเป็น upside ของคุณไปงั้นคุณก็เริ่มต้นได้ว่าเออแผนในการลงทุนครั้งนี้ที่คุณเก็งกำไรเนี่ยมากที่สุดที่คุณจะขาดทุนก็สามหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่คุณจะวางไว้แต่ถ้าคุณคาดการถูกอันนี้คุณเก็งกำไรได้คุณก็ run trend ได้ละมันอาจจะไปเป้าของคุณที่ว่าอะไรประมาณตรงไหนนะครับงั้นอย่างน้อยๆให้เห็นแนวตรงตรงที่เรียกว่าเป็นเป็นแนวรับสำคัญที่คุณใช้เครื่องมือของคุณนั่นแหละใช้เป็นแนวตรงนั้นแล้วถ้ามันลงมาถึงจริงเนี่ยโอเคมันไม่มีใครบอกว่าซื้อแล้วทุกคนมักจะเป็นแบบซื้อแล้วอยากให้มันขึ้นเลยตั้งแต่วันนั้นนะบางทีมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดมันยังแกว่งตัวอยู่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าโอกาสดีๆแล้วแหละเพราะคุณนี้คือหนึ่งคุณเลือกมาจากพื้นฐานที่คุณชอบหรือปัจจัยที่คุณชอบแล้ว ลงมาถึงแนวรับสำคัญด้วยเออถ้ามันถูกทางจริงมันก็มีโอกาสในการดีดตัวถ้าอย่างนี้พอไหวแต่ไม่ใช่แบบ ฉันไม่ได้รู้เลยว่าตรงนี้เป็นแนวที่เท่าไหร่มันเคยหาอยู่ร้อยบาทตอนนี้มันลงมาเหลือสิบบาทแล้วมันถูกมากเลยแนวรับถัดไปมันจะสี่บาทก็ได้นะครับใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดูไม่ปลอดภัยละมันต้องเริ่มต้นจากหาจุดที่เป็น safe zone ของคุณก่อนว่าทำไมคุณถึงเข้าซื้อตรงนั้นครับเพราะมันใกล้แนวรับไงถ้าผิดทางเราเสียแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าราคามันลงมาแค่ไหนนะครับมันอยู่ที่ว่าตรงนั้นนะแนว support หลักๆอยู่ตรงไหนเรามองเรามองสลับกันไม่ได้มองจาก high นะมองจากสถานะปัจจุบันว่าแนวใกล้สุดที่เรียกว่าหลังคุณพิงฝาอยู่มันอยู่แค่ไหนนะครับถ้ามันยังอีกไกลตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คุณเข้าไปตรงนี้ stop loss แล้วมันจะไปลงอีกนี้มันก็ไปรอให้มันเห็นภาพชัดๆดีกว่านะครับผมน่าจะเป็น
ครับ
เป็นคำแนะนำประมาณนี้นะมันถ้าลงมาเป็นหุ้นที่คุณชอบลงมาถึงแนวรับแล้ว มองเชื่อเป็นโอกาสก่อนก็ได้อ่ะบางคนก็ก็ก็ลังเลอ่ะทำไมซื้อเลยเดี๋ยวมันดีดตัวแล้วซื้อไม่ทันทำแบบนั้นก็ได้แต่คุณก็ต้องเรียกว่านะเผื่อใจไว้หน่อยถ้าไม่ใช่
อืม
อาจจะต้องยอมคัดในอัตราที่ที่ตามที่เราวางแผนไว้แต่ถ้าคนอีกกลุ่มหนึ่งคือเขาจะชอบก็คือลงมาที่แนวรับก่อนนะแล้วเริ่มเด้งตัวกลับขึ้นมานี่คือเปิดเทคเล่นเลยอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือการฟื้นตัวมันจะชัดเจนมากกว่านะครับก็ก็ได้ทั้งสองแนวว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับผม
ครับ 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 ถ้าลงจากโซนสูงลงมาแล้วทำโลใหม่ ลงจากโซนสูงแล้วทำโลใหม่ อันเนี้ยมันจะเสี่ยงค่อนข้างมากใช่ไหมครับ ถ้ารีบเข้าไปรับครับอาจารย์เปรมสุข คือ คือมองทางซ้ายแล้วหาโลเดิมไม่เจอเนี่ยอาจารย์
ใช่ ถูกถูกครับผมฮะเพราะจริงๆก็มันก็มีคำที่เราบอกว่าเรียกว่าจะใช้คำว่าเลขเลข trailing stop ก็ได้ถูกไหมคือจาก high ของมันเนี่ยถ้าคุณวางไว้ใช้แนวคิดเดิมเลยนะถ้ามันเดินหน้าขึ้นไป high เรื่อยๆคุณมีหุ้นตัวนี้กำไรแล้วแต่ไม่กล้าจะขายสักทีหนึ่งคุณก็ล็อกไว้ก็ได้ว่าถ้ามันตกจากจุดสูงสุดลงมา สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันยอมขายรักษากำไรละถือว่ากำไรตรงนี้ฉันพอใจแล้วเพราะมันได้ได้เกินแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ปลอดภัยขึ้นไม่งั้นมาพอมันลงมาเรื่อยๆมันจะกลับไปคำเดิมๆอ่ะเฮ้ยมันลงมาต้องเยอะทุนเราซื้อสิบบาทตอนนี้มันยี่สิบมันลงมาสิบเก้าก็ไม่ขายสิบแปดจนท้ายสุดมันใกล้ๆทุนแล้วมันจะเสียโอกาสอย่างนั้นไปนะครับก็ล็อกไว้เลยก็ได้ว่าว่าถ้าขึ้นไปทำไฮแล้วถ้าต่ำกว่าไฮ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งส่วนก็ได้อันนี้อันนี้แล้วแต่ว่ากลยุทธ์ไงก็เป็นเป็นแนวนั้นมันก็จะทำให้เรียกว่านะเราไม่ต้องใช้ใจตัวเองไปไปเป็นตัวกำหนดนะครับก็ถ้าราคามันเข้าเกณฑ์ตามที่เราวางแผนไว้ก็
อืม
action ตามนั้นไปก่อนดีกว่าครับผม
ครับเอาละครับ
ถ้าจะเชื่อทางเทคนิคนะก็ต้องเป็นประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับ อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ ท่านอาจารย์ปรีดิ์ ลุประสิทธิ์ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสาม สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับ นี่คือ ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสอง ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลย เนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะนะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top ไฟว์ แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง ท่านอาจารย์เอ๋ คุณธนเดชรังสีธนานนท์ แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อป คุณชาญชัยพันธาธนกิจ ศูนย์หนึ่งสอง นี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสอง นะนะครับ อันนี้ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ย้อนย้อนให้ฟัง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์หก นะครับ ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศู ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยนะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะ นะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือ สอง ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตนะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรด คริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า สี่ร้อย บาทนะโปร ยี่สิบสาม ก็คือซื้อ สอง เล่ม จากราคาเต็ม แปดร้อย เหลือเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก หนึ่ง ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย